สวัสดีคนเล่น AnimeAdventure ทุกคนนะครับ ผม TARLO วันนี้ก็จะมีอะไรสั้นๆแล้วกันนะเป็นอัปเดต 17 นะครับ จะสรุปสั้นๆให้เข้าใจกันนะครับผม ตัวของเดี๋ยวผมเปิดตัวของแคปมาก่อนแล้วกัน ก็คือจะมีตัวของอีเวนต์มาใหม่เนาะเป็น Port Agency จะเป็นเรื่องของบองเกอะไรวะ มันชื่ออะไรวะบองโก STRAYDOGS นะ เป็นตัวเรื่องเกี่ยวกับพวกนักสืบอะไรพวกเนี้ยนักสืบสายพิเศษ นั่นแหละ ก็จะมีแบนเนอร์ใหม่นะครับ ที่เข้ามาก็จะเป็นแบนเนอร์พิเศษเหมือนตอนของอีเวนต์มาดูกะนะ ก็จะใช้ตัวของแต้มสมุดในการเปิดนะครับผม ถามว่าแต้มสมุดนั้นหาได้จากไหนนะครับ ผมก็จะสามารถหาได้จากตัวของดาไซดาไซจะเป็นอีเวนต์เป็น NPC ยืนคุยอยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกับตัวของลิลิกกับตัวเอสคานอที่ทำ ซื้อของอะไรพวกนี้นะ ก็เราก็จะคุยไปนะครับ ก็จะมี shop ขึ้นมา ก็จะมีตัวของ Portal ของ อีเวนต์นี้นะครับ ก็จะเริ่มซื้อไปปุ๊บก็จะเป็น tier 0นะ ก็จะไต่ถึงได้ประมาณ tier 11 12แล้วมั้ง ไม่น่ามีเกินมากกว่านี้ แล้วก็จะมีตัวแต้มครับ ซื้อได้รายวันนะครับ 250 อันนะครับ และอันหนึ่งก็จะใช้ 5 เพชรนะครับผม ตัวหน้าหนังสือก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวละครของดาไซทั้งหมดตัวในของอีเวนต์นี้นะครับ จะมีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ก็จะมีตัวของอาคูเดี๋ยวผมให้ดูในนี่ก่อนแล้วกัน ให้ดูอีกรอบนึง จะเป็นอาคูก็คือตัวข้างหลังนะครับ ตัวสีแดง มีตัวของ อาซูชิ อาซูชิก็คือตัวตรงกลางนะครับ ตัวเหลือง เอ้ยหัวไม่ใช่หัวเหลือง หัวขาวที่เป็นตัวพระเอกนะ แล้วก็มีตัวของชูโย ชูโยจะเป็นตัวซ้ายนะครับ จะเป็นตัวซ้ายที่ใส่หมวกตัวนี้นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ <coughs> อาซูนะครับผม อิซู อิซูจะเป็นตัวผู้หญิงนะครับ ที่มีวิญญาณอยู่ข้างหลังนะ ส่วนตัวของ Secret นะครับ ผมก็จะเป็นตัวข้างๆผมเลย จะเป็นตัวของอาไซนะครับผม ดาไซ เป็นตัว Secret ในครั้งนี้นะ ก็วิธีหายังไงก็คือเราจะเล่นตัวของ Portal เป็นเล่นไปเรื่อยๆ จนถึงประมาณ tier 5เดี๋ยวผมหาให้ดู tier 5ก็จะมีโอกาสที่จะได้ตัวของ Drop Secret Portal นะครับ แต่ มันไม่ใช่ Portal นะครับที่จะได้มาเลย จะได้เป็นตัวของ shard นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ ก็จะเป็น shard รูปร่างประมาณนี้ เป็นชื่อว่า Detective Shard นะครับผม เราต้องเก็บให้ครบ 4 อันนะครับ เพื่อจะได้ตัวของ Portal Portal ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ที่ผมจะให้ดูนะ ประมาณนี้เหมือนกัน ก็นั่นแหละครับ นี่คือสรุปง่ายๆ สั้นๆ ของอีเวนต์นี้นะ แล้วก็ตัวของโค้ดนะครับ ก็จะมีเหมือนกัน ก็จะเป็นโค้ดที่ชื่อว่า STRAYDOG นะครับผม แต่ผมใส่ไปแล้ว STRAYDOG นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อให้ดูนะว่าเป็นขึ้นโค้ดให้ดูนะว่ามันชื่อมันเขียนยังไงนะ ก็จะได้ตัวของเพชรมาแค่ 500 ไม่มีอะไรมากนะ ส่วนวิธี EVO ของแต่ละตัวนั้นก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็จะใช้ตัวของ แต้มอีเวนต์ก็คือไอ้สมุดไอ้ Supernatural Book นั่นแหละ จะใช้ทั้งหมด 500 นะครับ ในการ EVO ครั้งหนึ่งนะ เหมือนกันทุกตัวเลย อีเวนต์ก็จะง่ายๆประมาณนี้แค่ลงให้ได้เยอะๆก็พอ ส่วน ก็ไม่มีอะไรละแล้วก็จะมี quest นะครับ ใน quest event ก็จะมี quest ของไอ้ Detective Dazai นี่แหละ ไอ้ quest ของอีเวนต์นี้นะครับ ก็จะเป็น EVO 1 ตัว 2 ตัวและ 3 ตัวนะครับ ก็จะได้ตัวของ แต้ม Reload Token มานะครับผม แล้วก็จะมีตัวของการคิวเก็บคิว มี ค่าตัวละครใน ด่านที่เป็นของ Secret อะไรพวกนี้แหละ ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้แล้วกัน พูดหมดแล้วมั้ง เริ่มจะวนละ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า see you again next time นะครับผม บ๊ายบายครับผม